สวัสดีครับ ผมชื่อกฤษพิรวัตรเปรี้ยวธนงชัยโต เป็นที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกของบริษัทอีซูซุสุราษฎร์ธานี สาขาเกาะสมุย วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำรถรุ่น FRR 210 ว่ารถรุ่นนี้ดีอย่างไร เหมาะสมกับใครบ้าง วันนี้นะครับเรามาแนะนำรถรุ่น FRR 210 แรงม้า Max Torque รถบรรทุกคันนี้เหมาะกับธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง หินดินทราย หรือจะเอาไปทุกไม้ฟืนก็ได้ เป็นรถรุ่นยอดนิยมขายดีมากของ อีซูซุรถคันนี้ท่านจะเห็นว่ามีกระจังหน้าโครเมียม มีติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะไปส่งมอบที่อำเภอเกาะสมุยนะครับ ถ้าท่านสนใจรถบรรทุกที่คิดจะซื้อรถบรรทุก เรามีช่องทางการติดต่อให้ท่านด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลน์เบอร์โทรศัพท์ หรือช่องทางการติดต่อทาง Facebook สนใจรถบรรทุก คิดจะซื้อรถบรรทุก นึกถึงไก่เกาะสมุย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พานุมาตรขุนทองแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจ๊ติ๋มนะคะ หัวหน้าฝ่ายขายรถเพื่อการพาณิชย์ค่ะ และก็เป็นหัวหน้าทีม B นะคะ อยู่ฝ่ายขายมาทั้งหมด 10 กว่าปีแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าเก่าที่ซื้อรถกับเจ๊ติ๋มอย่างต่อเนื่องนะคะ และก็ยินดีต้อนรับลูกค้าใหม่ที่จะมาเป็นครอบครัวอิซูซุด้วยกันนะคะ เจ๊ติ๋มจะดูแลคุณให้ดีที่สุดค่ะ รถที่เจ๊ติ๋มขายอยู่ก็จะมีตั้งแต่ 4 ล้อใหญ่นะคะ 6 ล้อเล็ก 6 ล้อกลาง 6 ล้อใหญ่ 10 ล้อเพลาเดียว 10 ล้อ 2 เพลา รถหัวลากตลอดจนรถมินิบัสนะคะ สามารถให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของไฟแนนซ์การต่อตัวถังต่างๆ ได้ครบวงจรเลยนะคะ ถ้าอยากเป็นครอบครัวเดียวกับเรา โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ 0946469642 เจ๊ติ๋มนะคะ ID Line พานุมาตร178 ค่ะ แล้วก็ฝากเพจ รถบรรทุกอีซูซุสุราษฎร์ by เจ๊ติ๋มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ติ๋มต้องขอตัวไปดูแลความพร้อมการใช้งานประจำวันของรถก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ